สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel ค่ะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือ มุมสูงนะคะท่านผู้ชม บนสะพานเขียวค่ะอโยธยาแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เรือขบวนเมื่อนี้วิ่งมาจากป่าโมกอ่างทองท่านผู้ชม สี่เรือโป๊ะนะคะขนดินหมดเลยโอ้ขนมาแบบพูนๆแม่ตุ้มบนพูนอีกแล้ว พูนพูนค่ะ พูนพูนแต่มี limit นะคะมีจำนวนจำกัดว่า กี่คันรถบรรทุกนะคะแล้วก็รถบรรทุกก็ชั่งน้ำหนักจาก ทางบ่อโกกดินโกกทรายด้วยนะคะ ว้าว บรรยากาศดีมาก